ครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์เด้อครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้างเฮือนนี่แหละ มื้อตัดอ้อยไปแล้วมื้อนั้นก็เลยมาปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยข้างเฮือน อ้อยน้ำหยด ใส่สายยางนะครับ ใส่สายยาง ใส่สายยางใส่ไปนะครับ หยดตามข้างเฮือนนี่นะครับ ข้างเฮือนคือเก่า ไปพู้นนะครับ เฮ็ดปลูกอ้อยไว้แต่ข้างเฮือน ไปตัวนี้ครับ ให้พาพี่น้องมาเบิ่ง พวกกำลังขึ้นเนี่ย ตัดออกไปขายแล้ว อันนี้ก็เลยมาเฮ็ดเสริม ปลูกเสริมอีกนะครับ ข้างเฮือนเฮา ข้างเฮือนนี่นะครับ อ้อยข้างเฮือน ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อ้อย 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 อ้อยข้างเฮือนเด้อครับเด้อ ข้างเฮือน เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกแล้ว ใส่สายยาง ใส่น้ำหด ยามน้ำบ่ ยามมันแล้ง เฮาก็จะได้เปิดน้ำใส่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ พามาเบิ่งอ้อยซื่อๆ นะครับ